วงนี้อากาศหนาวๆเย็นๆนะคะ ใครที่ไปเที่ยวที่จันทบุรีเนี่ยแนะนำให้ไปร้านนี้เลยค่ะ คือข้าวต้มสมบูรณ์ ร้านนี้นะคะ จะอยู่ที่ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองเลยนะคะ ซึ่งจะอยู่ในตลาดซุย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 อะไรสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้สำคัญที่สุดเลยคืออาหารเขาออกไวมากออกเร็วมาก ร้านนี้นะคะเขาเปิดทุกวันตั้งแต่สี่โมงจนถึงตีสองเลย และสิ่งที่ฉันรู้สึกว่า
เลย
I love มากที่สุดนะคะ ก็คือผัดหัวไชโป๊จานนี้นะ คือมันอร่อยมากอะคือมันมีกลิ่นกระทะแล้วผัดไม่แห้งมาก ไข่ก็ไม่แห้งจนเกินไปกินคู่กับข้าวต้มร้อนๆ ความหวานๆเค็มๆ คือแบบ แล้วก็ยำปลาสลิดนะคะ
นัว
น้ำยำเขาโอเคเลย แต่ร้านของเขานะคะ ค่อนข้างจะคนเยอะนิดนึงนะคะ อาจจะต้องต่อคิวนิดนึงจ้ะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นนก นกอะไรวะ ผัดฉ่าอ่าแล้วก็คั่นโฆษณาด้วยการขายลอตเตอรี่จ้ะ คือคนขายลอตเตอรี่มาตลอดเวลาเลยอะเธอ แล้วก็ผัดหอยลายหอมกลิ่นกระทะเอ่ออันนี้จะเป็นปลาต้มบ๊วยบ๊วยต้มปลานะคะ
อร่อย
คือร้อนมากควันออก ร้อนมาก ฉันว่าอันเนี้ยต้องกินกับข้าวสวยนะ กินกับข้าวต้มมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ร้อน เฮ้ย